ขายหน่อไม้ โอ้ ได้ขายแล้วบ่ลูก?
ยัง
ยังบ่ได้ขายเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้อันนี้ ไผไปหาหน่อไม้มาขายนี่ฮะ?
แม่ตู้
แม่ตู้ โอ้ เก่งมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องสายบุญเพิ่นก็มาช่วยขายเนาะ
ปกติก็มีแต่น้องสายบุญเอามาขายเพิ่นน่ะ
โอ้ ปกติน้องสายบุญบ่มานั่งขาย
โดย โอ้ มีแต่เพิ่นแหละ
โดย โดย
แต่ละมื้อต้องมีแต่หน่อไม้บ่ หรือว่ามีแนวอื่นนำ
หน่อไม้ หมากถั่ว
โอ้
หมากถั่ว หมากถั่ว
กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็น FC ฝั่งไทย ฝั่งลาว ต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลุงจันทร์บังเอิญ บังเอิญพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็คือว่าผ่านทางไปว่าจะมาแต่ทางอะไร บ้านส่งพ่อแม่พี่น้อง เลยมาทางธาตุอิงฮังพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ก็เจอเคสของช่องใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องก็ถ่ายทำลงไปเนาะ แต่ยังบ่ฮู้ชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เห็นแต่ในคลิปเพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็บังเอิญอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ได้มากับลุงใหญ่ ก็ได้มาพ้อเคสของช่องใหญ่เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่งไปชมพร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดยไปถามชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นว่าเพิ่นชื่อจั่งใด ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ชื่อเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยไปเบิ่งไปชมไปลุ้นพร้อมๆ กันเลยพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้อง บังเอิญอีหลีเนาะ โดยได้ย่างไปถามน้องเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ตอนนี้ก็ลุงใหญ่เพิ่นเข้าไปก่อนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
นี่เป็นถ่าน โอ้ นี่ถ่านก็เป็นเนาะ
โต ลุงใหญ่สบายดี โดย ลุงใหญ่ โดย สบายดี สบายดี โดย สบายดีแม่ตู้นำเด้อ สาวน้อยนำลูก สบายดีลูก เด้อ มาด้วยบังเอิญลุงใหญ่
โดย โดย โดย
โอ้ ว่าสิบ่เจอแล้วเนาะ เป็นจั่งใด ขายหน่อไม้บ่ลูก โอ้ ขออนุญาตถามชื่อหน่อยเด้อลูกละ ชื่อน้องหยังลูก
น้องสายบุญ
น้องสายบุญ โอ้
น้องสายบุญได้เฮียนแล้วบ่ลูก
ยัง
อ๋อ สิเข้าเฮียนปีนี้บ่
แม่น
โอ้ น้องสายบุญอายุจักปีแล้วลูกละ
10 ปี
7 บ่ 7 ปี
10
โอ้ 10 ปี โอ้ น้องสายบุญมานั่งหยังบ่นี่นะ ขายหน่อไม้ โอ้ ได้ขายแล้วบ่ลูก
ยัง
ยังบ่ได้ขายเนาะ หน่อไม้ หน่อไม้อันนี้ ไผไปหาหน่อไม้มาขายนี่ฮะ
แม่ตู้
แม่ตู้ โอ้ เก่งมากพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ทางน้องสายบุญเพิ่นก็มาช่วยขายเนาะ
ปกติก็มีแต่น้องสายบุญออกมาขายเพิ่นน่ะ
ดีนะลูก
โอ้ปกติน้องสายบุญบ่มานั่งขาย
มื้อนี้แม่ตู้มานั่งนำ
โดย
โอ
มีแต่เพิ่นแห้ละ
โดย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 
แต่ละมื้อต้องมีแต่หน่อไม้บ่หรือว่ามีแนวอื่นนำ
หน่อไม้หมักทั่ว
โอ
โอ้หมักถั่วปลูกเอง
้โต พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
โดย มันนี้บ่ได้ปิดเนาะ
มันเบิดแล้ว
โอ้หมักถั่ว
งัวกิน
โดยโดย
มื้อนี้เพิ่นก็มาขายหน่อไม้น้องเนาะ น้องสายบุญออกมาขายหน่อไม้ ซอยแม่ตู้ทำมาหากินเนาะ
แม่น
โดย
กองละเท่าไรลูกหน่อไม้
กอง 20,000
กอง 20,000หน่อไม้ไร่คือกันบ่ หน่อไม้ไร่ก็ 20บ่
ไม่ลาย
โอ้หน่อไม้ไร่ก็กอง20บ่
แม่น
โอ้20,000พ่อแม่พี่น้อง
กองซ่าสามกองห้าสิบ
น้องสายบุญ
หน่อขาวขาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือหน่อ
น้อย มีเครื่อง
เพิ่นบ่มีเครื่องเลยปีนี้เพิ่นหาก็ซื้อให้
ไม้เพิ่น โอ
ซึ่ง้เขาลุงเฮิมซื้อให้เขาบ่เสียง
โอ้ โดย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 
เพิ่นพาไปซื้อมาแล้วพอดีเบิด2 ล้าน เครื่องเพิ่นน่ะของเพิ่นยังบ่ทันได้เข้าจักเทื่อเด้
เออท่านได้เข้าจักเทื่อหากะสิเฮียน
โดยโดยโดย
แม่
ปีนี้
แล้วก็สิเฮียนดิ
หากเขียนปีนี้ก็ใครที่ดอกเพิ่นเขียน
โอ
วาดรู้ปวาดหยังได้เบิดเลยเด้
วาดรูป
สลาดเนาะ
ได้เบิดเลยได้เนี่ย
เก่งเก่งเก่ง
ก็เบิ่ง
แสดงว่าเฮียนทั้งอัน ในบ้านอยู่บ้างเด้อตอนนี้บ่นะเฮียนอยู่ในใจอยู่จักบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่
เบิ่งน้องก็ช่องสิสลาดอยู่เนาะ
แม่นช่วงสิฉลาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ความเว้าความจาของน้องเพิ่น
แม่ไปไสซะลูกแม่เจ้าน่ะ
แม่ไปกรุงเทพ
โอ้แม่ไปกรุงเทพเจ้าอยู่นำไผลูกเจ้าอยู่
โดย อยู่นำแม่ตู้พ่อตู้
พ่อตู้แม่ตู้โอ
โดย้
โดยโดยโดย อันนี้ก็คือ เดินบ้านของเจ้าเองบ่ตัวนี้น่ะ
บ่
บ่แม่น
โดย
สวนนี่ได้สละสวนไผซะ
อยู่แม่ตู้
โอ้สวนมีตู้กว้างแท้เนาะ
ส่วนในตู้
<laughs>
ผมมันน้อยยังใบหลาย
แต่ละมื้อน้องสายบุญเฮ็ดหยังลูกล่ะส่วนใหญ่จะเฮ็ดจะทำนู่นทำนี่เฮ็ดหยัง
บางเทื่อก็ออกมาขายหน่อไม้
เทื่อออกมาขายหน่อไม้โอ้
บางเทื่อออกมาขายหน่อไม้
มื้อใดบ่มีหน่อไม้เด้ลูก
บ่ได้ขาย
บ่ได้ขายก็ไปเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดเวียกหยัง
เก็บทาน
เก็บ
ยิบทาน
โอ
ถ่าน
เพื่อสิได้เอาง่ายๆ
้ น้องสายบุญก็เก็บบ่
เก็บทั้งเก็บทั้งเย็บ
เก็บ
โอ
ทั้งหนึ่งเข่าได้เลยอ้ย่าว่า
ตัว
อ๋อ
นี่ได้
ครบเบิด
แม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ครบเบิดเลยนี่นะ เฮ็ดได้เบิด
เรียกผู้ใหญ่เฮ็ดได้เลยเนาะ
เก่งเก่งเก่ง
ลุงเฮิมมาถ่ายมันนั่นก็เต้นตอดขมับเพิ่งให้
โอ้น้องสายบุญแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเย็บทานก็เป็นเด้น้องสายบุญเนาะ
เออ
แต่งหน้าก็สอบทานก็เป็นไหมจ๊ะเป็นบ่ลูก แต่งหน้าให้ช่วยเด้หน้าทานเด้
ถาดงามๆให้ถาดงามเพิ่นติ
เอ อ
เออเป็นแม่ดอก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นอยู่จ้ะเป็นเบิด
เบิ่งอัน
โดย
บรรยากาศก็ช่วงฝนสิตกเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายทำอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะฟ้าน้องสายบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล่นมา
ลุงจันทร์ก็มาฮอด
แบบบังเอิญเนาะ
แม่นแหละ
บ่ฮู้ฮอดว่า น้องสายบุญอยู่นี่ซ้ำนะ
แม่นบ่ได้ฮู้เด้อ
จักว่าอยู่ไส
บ่จักนะ
ก็หลายคนอยู่เลย
จัก
เอ
บ่ฮู้ละ
บ่จัก
อ
เขาถามเอา
โดยโดยโดย
บ่จักอันนี้กัน
แต่เห็นแต่ในคลิปไปซื้อเห็นจักอยู่หม่องใดแท้เขาว่า
โดย เห็นอยู่ในคลิปเขาแต่ว่าบ่เห็นบ่จักบ่มาก็เลย
แม่น
ມາແຕ່ບ້ານທາດພຸ້ນ.
ແມ່ນ.
ມາບ້ານທາດນີ້ມັນຊິແລ່ນກັບບາດ.
ຢາກກິນເຂົ້າກັບຫຍັງລູກມື້ນີ້?
ເຫັນ
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກິນ.
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ໂອ້
ແກງໜໍ່ໄມ້
ແກງໜໍ່ໄມ້.
ແກງໜໍ່ໄມ້ ຂາຍໜໍ່ໄມ້ກໍກິນແກງໜໍ່ໄມ້.
ເກັ່ງໆ ເວີຍ.
ກິນແກງໜໍ່ໄມ້. ໂຮງຮຽນນີ້ໄກບໍ່ນີ້?
ໄກ.
ໂອ້
ໄກ
ເນາະ.
ໃນວັດບໍ່?
ຕ້ອງຂີ່ລົດ
ໄກພຸ້ນແຫຼະ.
ຂີ່ລົດຖີບໄປ.
ໄດ້ໄປສົ່ງເອົາແຫຼະ.
ໄປສົ່ງເອົາເນາະ.
ໄກເນາະ.
ມັນແບບວ່າມັນໄກແດ່ ກັບລົດກໍລົດຫຼາຍ ບໍ່ທັນໄດ້ປ່ອຍຈັກເທື່ອເດ້.
ນ້ອງກໍຍັງ
ລົດຖີບຫາກໍຊື້ປີນີ້.
ບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດເນາະ ຍັງນ້ອຍຢູ່.
ແມ່ນ. ລົດຖີບກໍຂີ່ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ຊິນຊ້ຳນະ. ບໍລີຫາກໍຊື້ໃຫ້ນີ້.
ໂອ້ ໂດຍໆ ບໍ່ໄດ້ກັບອັນເມືອຮຽນທາງບ້ານເຮົາເລີຍເນາະ?
ບໍ່ ເຂົ້າພີ້ເລີຍ.
ເຂົ້າພີ້ ເພາະວ່າຢູ່ນຳແມ່ຕູ້.
ອັນສະຖານທີ່ນີ້ກໍຄືຂອງນ້ອງບໍ່ ຫຼືວ່າຂອງເຈົ້າ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ຢູ່ດິນເພິ່ນ.
ໂອ້
ດິນລຸງ.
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 ໂອ້ ດິນລຸງຂອງແຟນເຈົ້າບໍ່?
ແມ່ນ. ແບບວ່າເຜົາດິນໃຫ້ເພິ່ນເດ້.
ໂອ້ ໂດຍ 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 ເຜົາໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ຖ້າເພິ່ນຂາຍແລ້ວກໍບໍ່ມີຢູ່.
ເພິ່ນບໍ່ຂາຍດອກ.
ຂາຍເດ້.
ເນາະ.
ແທ້ຂາຍເດ້.
ເພິ່ນຕິດປ້າຍຂາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແຖວນີ້ມັນກໍຈະໄດ້ຂາຍດີຢູ່ເດ້ແຖວນີ້ເນາະ.
ຂາຍດີກໍມັນແພງ.
ມັນແພງເນາະ ສະຖານທີ່ມັນກໍແພງ.
800,000 ເນາະ ເອົາເງິນມາໃຊ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
800,000 ບາດເລີຍ.
ກວ້າງເຕີບບໍ່? ກວ້າງຢູ່ແລ້ວເນາະ.
ກວ້າງແລ້ວ ຜູ້ຍາວລົງພຸ້ນ.
ໂອ້ ທຳມະດາຢູ່ 800,000 ນີ້ ເພາະມັນກວ້າງ ສະຖານທີ່ມັນກວ້າງເນາະ.
ເຫັນແລ້ວເຮົາກໍຊິໄດ້ອັນ ເອົານ້ຳໃຈໃຫ້ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ອງຊື້ຂະໜົມກິນເນາະລູກເນາະ. ນ້ອງສາຍບຸນອະ.
ໂດຍທາງລຸງຈັນກໍມາຮອດນ້ອງແລ້ວ ກໍຊິໄດ້ເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ນ້ອງໄປຊື້ນົມລູກຫຼາ ລູກຫຼາ ກໍມີນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈໃຫ້ນ້ອຍໆ ໂດຍໃຫ້ນ້ອງສາຍບຸນເນາະ. ໂດຍ ໄປຊື້ຂະໜົມເດີລູກຫຼາ.
ໂດຍ.
ນ້ອງສາຍບຸນເພິ່ນກໍເປັນຄົນທີ່ໜ້າຮັກ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກັນເນາະ ວ່າຢູ່ນຳແມ່ຕູ້.
ຂໍໃຫ້ຮຽນເກັ່ງໆເດີລູກເດີ.
ຂໍໃຫ້ຫຼ້າໄດ້ແຕ່ໝາກ 10 ເດີມື້ນີ້ເດີ ເຂົ້າໂຮງຮຽນເດີ ໄດ້ແຕ່ໝາກ 10 ໝາກ 10 ເດີ ເຮັດເລກກໍໄດ້ 10 ຮຽນ
ໄອ້ໜັງ ບໍ່ເຄີຍຮຽນເນາະ.
ໂດຍ.
ມັນກະອ່ານ ປປຶ້ມ ປປາ ຍັງຄ່ອຍໄດ້ເດ້.
ໂອ້ ໜັງສືກໍໃຫ້ໄດ້ໝາກ 7 ເນາະ.
ປົກກະຕິມັນໄປຊິໄປໄດ້ ໄດ້ເດ້.
ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ແຫຼະ ແຕ່ໄລ່ຖ່ານຍັງໄດ້ເນາະ.
ໂອ້ ເກັ່ງໆເວີຍ.
ນັບໃຫ້ຮອດ 100 ກໍໄດ້ນີ້ນະ.
ໂອ້ ລູກຫຼາ ສະນັ້ນກໍບວກເງິນໄດ້ ບວກເງິນເປັນອີກ.
ໄລ່ຖ່ານເພິ່ນບວກເປັນໄດ໋ ແມ່ຕູ້ຍັງເປັນແມ່ຕູ້ຊື່ໆ ຍັງບໍ່ໄດ້ຊ່ຳດານ.
ຄືວ່າແລ້ວຫຼານກໍຫົວພັດທະນາເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ
ເບິ່ງຄົນກໍຕ້ອງຊິສະຫຼາດ.
ແມ່ນ ແຕ່ເວົ້າກໍເກັ່ງເນາະ.
ອັນນັ້ນນະ ເດັກນ້ອຍ.
ໃຜຊື້ລົດຖີບໃຫ້ນະນ້ອງສາຍບຸນ?
ບໍລີ.
ເບົາລີ ໂອ້ ເບົາລີສາຍບຸນບໍ່?
โอ้ ซื้อรถถีบให้ติ ซื้อแต่เหิงนะบ่
โดนเติบแล้ว
โอ้ โดนเติบ ก็ซื้อเอาไว้ไปโฮงเฮียนเนาะ แม่น ขี่มานี่แล้วก็ขี่ลงเตาถ่านเนาะ
โดย
ขี่เมือในเฮือน <laughs> ว่าซั่นซะ
โดย เอารถถีบมามอบมื้อนั้นกับเงินล้านหนึ่ง เพิ่นมามอบให้
โอ้ มามอบทางน้องเพิ่นเนาะ
โดย
โดย โดย โดย น้องสายบุญก็ยังบ่ได้กินข้าว ฝนก็ตกฝอยๆ น้องสายบุญเนาะ
แม่น
จังใดก็จังใดเนาะ กำลังใจให้น้องสายบุญทั้งกับยายเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่งขายหน่อไม้อยู่เนาะ
โดย
โดย ทางลุงจันทร์ก็ได้โอ้ลมกับน้องสายบุญกับยายเนาะ กันนานกันพอสมควร พ่อแม่พี่น้อง สิได้ล่ำลาทั้งน้องสายบุญทั้งยายเด้อยายเด้อ โดยสบายดี โดยสบายดี โดย โดย โดยก็ขอให้ขายหน่อไม้เบิดไวๆ เด้อน้องสายบุญเด้อ โดย โอเค พ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ได้โอ้ลมกับน้องสายบุญแล้วเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ น้องคนนี้ก็สละสาเดียว พ่อแม่พี่น้อง มานั่งขายหน่อไม้กับยาย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าว่าบางมื้อเพิ่นก็ได้มาออกมาขายผู้เดียวเพิ่นว่าเนาะ ถ้ายายบ่มานำเพิ่นก็ออกมาขายผู้เดียวเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่แหละมีแต่บ่อนที่ค้าขายของเพิ่น พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือแคมถนน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเข้าไปทางบ้านธาตุอิงฮัง พ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะ ทาง FC ของลุงจันทร์เนาะ ทุกๆ ท่านเนาะ ที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดเนาะ คลิปลุงจันทร์ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มีคลิปหน้าอีกต่อๆ ไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเนาะ